สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วจ้ากับแก้วใจ พาแซบจ้า มื้อนี้แก้วสิพาสู่ผู้สู่คนมากินนี่เลยจ้า ขนมจีนน้ำยาป่าตีนไก่คือเก่าล่ะจ้า <laughs> มื้อนี้แก้วอยู่บ้านนะจ้ะพี่น้อง มา อย่าเว้าหลายยายห่าง โอ้ย จังใดอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้แก้วนำแน่เด้อจ้า เป็นกำลังใจให้กันเนาะจ้าเนาะ มา อย่าเว้าหลายยายห่างจ้ะพี่น้อง อันดับแรกเอาข้าวปุ้นเนาะจ้ะ ลงซะก่อน ขนมจีน กินมันเป็นถาดๆโลดเนาะพี่น้องเนาะ กินผู้เดียว ผู้อื่นเพิ่นกินหมดแล้วจ้ะ มันค่ำแล้ว มื้อนี้แก้วกลับมาบ้าน พ่อกับแม่ก็กินแล้ว แฟนก็กินแล้ว เฮ็ดผ้าจ้ะพี่น้อง บ่มีเวลากิน คายากนำแต่ผ้า เอ้า กินมันเบิดโปโลด ขนมจีนแก้วก็เฮ็ดน้ำยาป่า แล้วก็จะมีส้มผักจ้ะ แม่คั้นส้มผักไว้ให้ ฮวดน้ำยาเลยเนาะพี่น้องเนาะ ป๊าด น้ำยาแก้วมาเป็นหม้อๆ แก้วตักจักคาวก่อนเด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้บ่ทันได้ตักมามื้อนี้ โอ้ย หอม น้ำยาป่าตีนไก่ลูกชิ้นคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้อง น้ำหลายๆ ผักเฮาก็มาเป็นสวนอีกคือเก่าจ้ะ ตักลงไป ตักหวดลงไป เปื่อยดีดีจ้ะพี่น้อง ตีนไก่แก้ว ผักเฮาก็จะมีบักถั่วจ้ะ มีถั่วหั่นฝอย ถั่วที่บ่ได้หั่น กะหล่ำจ้า ลวนหวดหวดหวดโฮยลงไป มีผักชีลาว มีบักแตง มีกะหล่ำ มีผักอี่ตู่ หอมๆ ห่วยๆจ้ะ มา อย่าเว้าหลายยายห่างจ้ะพี่น้อง ลุยกันเลยจ้า มา มาแซ่บนำแก้วบัดนี้ อันบ่เฮ็ดเผ็ดจ้ะพี่น้อง ย่านลูกกินนำบ่ได้ บักพริกโฮย บักพริกป่นโฮย เอาขึ้นสูงบ่ได้ บักอันพัดลมสิปลิวใส่ตาจ้ะ <laughs> มันสิปลิวใส่ตาเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะ หอม หอมห่วยๆจ้ะ มาจ้ะ มา มากินข้าวเที่ยงนำแก้ว ข้าวเที่ยงแล้วแลงคือเก่าแล้วมั้งจ้ะเนี่ย ค่ำแล้ว จักโมงแล้วบุนำแก้วเนี่ย ตากะบ่ดีพี่น้องเอ้ย ตาแก้วจะแม่นสายตาสั้นคัก เดี๋ยวกะบ่เห็น คันกินเบิดถาดนี่สิเป็นจั่งใดน้อพี่น้อง หมู่เจ้าว่าแก้วกินเบิดบ่ คำแรกแหกหมาน ซดน้ำนัวๆจ้ะ แซ่บๆๆ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บทั้งแซ่บทั้งนัวคือเก่าล่ะจ้ะ เอ้า กินเถาะ จะแม่นเว้าหลาย แซ่บ น้ำยาแก้วเฮ็ดเองคือเก่าจ้ะพี่น้อง พ่อกับแม่ก็บ่อยากกินนำจ้าขนมจีน ลาวของก็กินบุญบ้านพ่อแก้วของก็แล้ว บุญผะเหวดบ้านพ่อแก้วของก็แล้ว อ่ะ อันแก้วจ้า มื้อนี้เฮ็ดผ้าจ้ะพี่น้อง มารับผ้าล็อตใหม่เลยพากันเฮ็ดผ้า ผักชีกัน แก้วมักกินผักชีลาว แก้วหั่นใส่ในหม้อพร้อมพี่น้อง อ้ำจ้ะ อ้ำนำแก้วบ่ คำน้อยๆ แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ขนมจีนอาบพริก <coughs> ผัก ผักบ่มีหม่องตั้งเลยพี่น้อง โอ้ ลูกโดดหน่วยเดียวเผ็ด บ่คือเก่า พี่น้อง แก้วน้ำสดแก้วเบิด แก้วไปเติมน้ำมาจ้ะว่าหั่น เจอลูกโดดเป็นหน่วยเดียว ช่วงวะ ช่วงวะ แซ่บๆ โอ้ อิ่มพี่น้อง กินเบิดอยู่บ่น้อบัดนี้ คือสีตึงๆแล้วเนาะบัดนี้ สวยใส่สวยใส่จ้ะ หิวแฮงหลาย <laughs> เอามาเลย ลูกกับแฟนจ้ะ ลูกสาวหล่าของกะเลิกโรงเรียนจ้ะ มาก็มานั่งเบิ่งแม่กะหัวอิกๆออกๆ ไกลไปไกลมากะหัวขวน อ้ำ อ้ำนำแก้ว แซ่บๆ เปื่อยดีดีจ้ะ โอ้ย มันเปื่อยไม่หลุด เปื่อยหล่นละลายในปากเลย บ่ต้องหย่ำยาก มันน่าแซ่บ ซดน้ำ โอ้ เผ็ด เผ็ดแฮงจ้ะพี่น้อง พี่น้อง แก้วกินเบิดอีหลี ขนมจีนถาดหนึ่งจ้ะ ผักอีก อันนี้เหอะผักจ้ะพี่น้อง เหอะบักพริก <laughs> เหอะผัก เหอะบักพริกจ้ะพี่น้อง หมดแล้ว อิ่มแล้วพร้อมจ้ะพี่น้อง เหลือหน่อยหนึ่งนี่ เหอะผัก โอ้ย ลูกสาวจ้ะพี่น้อง หวัดดีจ้าลูก หวัดดีจ้า หวัดดีจ้า เพิ่งเลิกโรงเรียนจ้ะ เห็นแม่กินมานั่งเฝ้า มากินขนมจีนนำ ผู้บักใหญ่จ้ะพี่น้อง ลูกสาวแก้ว เพิ่งจะอยู่ ป.4 ของผู้บักใหญ่ <coughs> อิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง จ้าพี่น้อง มื้อนี้แก้วกะสิขอลาพี่ลาน้องไปเท่านี้แหละเนาะจ้า ไว้พ้อกันใหม่พบกันใหม่ในคลิปหน้า วิดีโอหน้าเด้อจ้า มื้อนี้กะสิสวัสดีจ้า บ๊ายบาย